ปวดข้อเข่าค่ะปวดข้อเข่ามากเลย เนี่ยถ้าใครมีอาการปวดข้อเข่านะคะพี่ปลาแนะนำเลยค่ะ โปรทีว่าคอลลาเมตคอลลาเจน type 2 เกรดพรีเมียมเลยค่ะนำเข้าจากประเทศเดนมาร์กวิธีการทานก็ง่ายมากข้างในนี้นะคะ ในซองก็จะมีช้อนค่ะ เราก็ตักมา1ช้อน1ช้อนนะคะ1ช้อนค่ะ แล้วก็ผสมในน้ำอันนี้พี่ปลาชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดื่มง่ายมากเลยค่ะ มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ปวดเข่าปวดเข่าอาการที่พบมากในผู้สูงอายุ แล้วเป็นอย่างไรคะจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร พี่ปรามีคำตอบค่ะ โรคข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่าเข่าเสื่อม อาการปวดเข่านะคะ พี่ปราบอกเลยมักจะเป็นในผู้สูงอายุค่ะโอ้โหลุกก็โอยนั่งก็โอยค่ะ โรคเข่าเสื่อมปวดเข่าเกิดจากอะไรหรือคะแล้วจะทำอย่างไรค่ะ ถ้าเรามีอาการอย่างนี้ ก่อนอื่นพี่ปลาต้องบอกเลยนะคะ โรคข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่า เข่าเสื่อม เข่าอักเสบ เป็นโรคและอาการที่มักพบในผู้สูงอายุ ปัจจุบันนะคะ ยิ่งในสังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อาการต่างๆก็จะมีมากขึ้น และอาการสำคัญที่ผู้สูงอายุต้องดูแลก็คือ เราจะต้องรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความเรียกว่าปกติสุขค่ะ แล้วโรคข้อเข่าเสื่อมมีสาเหตุจากอะไรคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเรารู้สาเหตุของโรคข้อเข่าเสื่อมเราจะได้ดูแลตัวเองได้ดี และก็ได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ สาเหตุโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่า เข่าเสื่อม เข่าอักเสบเกิดจากอะไรคะ ข้อที่1ผู้ที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไป จะเริ่มมีอาการเรียกว่าอุ้ยปวดเข่าค่ะ เข่าเสื่อม และที่สำคัญนะคะ เพราะว่าโรคข้อเข่าเสื่อมจะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ ข้อที่2สำหรับใครนะคะที่มีน้ำหนักโตมากหรือว่าอ้วน ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้นอีกค่ะ ข้อที่3เราจะเห็นบ่อยๆหลายคน ใช้งานข้อเข่าผิดท่าหรืออยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานาน เช่นอะไรเหรอคะ การก้มยกของ คุกเข่า นั่งพับเพียบ เดินขึ้นบันได นั่งขัดสมาธิ ในกรณีที่ผู้สูงอายุนะคะ ไปวัด ก็มักจะนั่งขัดสมาธิกัน ซึ่งอันนั้นล่ะค่ะ จะเป็นปัจจัยส่งเสริมมากๆเลยที่จะทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมและการปวดเข่าตามมา เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆนะคะ ข้อที่4เคยเกิดอุบัติเหตุกับหัวเข่าเช่น รถชน หัวเข่ากระแทกจากการที่เกิดอุบัติเหตุ หรือการเล่นกีฬาต่างๆ ข้อที่ 5 โรคข้อเข่าเสื่อมจากพันธุกรรมค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ อาการปวดเข่าเจ็บเข่าที่บ่งชี้ว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะคะ อาการโรคข้อเข่าเสื่อมระยะแรก ก็จะเริ่มมีอาการเรียกว่าอะไรปวดเข่าค่ะ ตอนเคลื่อนไหว เช่น เดิน วิ่งขึ้นบันได แต่อาการจะหายไปหรือดีขึ้นเมื่อไรคะ เมื่อเราทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้ข้อเข่า เวลามีการเคลื่อนไหว บางคนก็จะมีอาการเสียวหัวเข่าค่ะ ข้อฝืด เชื่อไหมคะว่า เมื่อเราหยุดการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆ เมื่อขยับข้อ จะรู้สึกถึงการเสียดสีของกระดูกหรือมีเสียงดังในข้อเลยค่ะ สังเกตตัวเองนะคะ ว่ามีอาการเป็นอย่างไร และที่สำคัญถ้าเราเข้าสู่อาการที่เรียกว่ารุนแรง รุนแรงแล้วมีอาการอย่างไรบ้าง เราต้องทำอย่างไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเตรียมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ สำหรับรายที่มีอาการโรคข้อเข่าเสื่อมระยะรุนแรง เชื่อไหมคะ จะมีอาการปวดเข่า เจ็บเข่า อาการก็จะรุนแรงมากขึ้น บางครั้งปวดเวลากลางคืน เมื่อเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาเต็มที่ จะมีอาการปวดหรือเสียวบริเวณกระดูกสะบ้า หากมีอาการอักเสบจะมีข้อบวม ร้อน และตรวจพบในน้ำเนี่ยนะ มีน้ำในช่องข้อค่ะ ถ้ามีข้อเสื่อมมานาน จะพบว่าเหยียดหรืองอข้อเข่าได้ไม่ค่อยจะสุด กล้ามเนื้อต้นขาก็จะลีบ ข้อเข่าโก่งหลวม หรือบิดเบี้ยวผิดรูป ทำให้เดินและใช้ชีวิตประจำวันลำบาก และที่สำคัญมากๆนะคะ จะมีอาการปวดเวลาเดินหรือขยับค่ะ เราจะเห็นใช่ไหมคะ ผู้สูงอายุหลายท่านเลยที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมเวลาเดินจะลำบากและรู้สึกเจ็บปวดมาก ทำให้ไม่อยากมีกิจกรรมหรือไม่อยากจะไปออกสังคมใดๆ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ สำหรับหลายท่านที่ถามพี่ปรามนะคะ ว่าการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมทำอย่างไร วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม 1. การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ใช้ยา โดยลดการกดที่ข้อเข่า การใช้ประคบร้อนในขณะเดียวกัน ผู้มีอาการเจ็บเข่า ปวดเข่า จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่ง ยืน เดิน ควรลดน้ำหนักโตนะคะ ถ้ายิ่งอ้วนจะยิ่งปวดเข่ามากขึ้นค่ะ ออกกำลังกายนี่เรียกว่าออกอย่างเหมาะสม ไม่หักโหมจนเกินไปนะคะ หรือที่สำคัญอาจจะใช้ไม้เท้าช่วยเดิน เพราะว่าอะไรคะ เราจะปวดค่ะ เพื่อลดแรงกดในช่วงที่พยายามลดอาการเจ็บปวดเข่าค่ะ 2. การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมโดยการใช้ยา อันนี้มีผลสำคัญนะคะ ถ้าใครมีอาการปวดบางครั้งก็จะใช้ยาแก้ปวด ซึ่งอันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และแนะนำด้วยนะคะ จะได้ไม่ได้เกิดผลเสียขึ้นในภายหลัง หรือในบางราย แพทย์ก็จะใช้ยาทาเฉพาะที่ประเภทยาแก้ปวดและยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ใช้ทานวดซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดความร้อนเฉพาะที่ค่ะสำหรับบางรายอาจจะมีอาการปวดมากนะคะ แพทย์ก็จะพิจารณาให้ยาฉีด ช่วยลดอาการปวดและการอักเสบได้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้ยาคืออยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ และที่สำคัญต้องสังเกตผลข้างเคียงของยาด้วยนะคะ เช่นบางราย อาจจะพบอาการไม่สบายท้อง ท้องอืด ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน ถ่ายอุจจาระสีดำ ผื่นคัน พิษต่อตับ ไต ยากลุ่มนี้อาจทำให้บวมและความดันโลหิตสูงขึ้น ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะสำหรับในบางรายเขาอาจจะใช้ยาคลายกล้ามเนื้อ การอักเสบทำให้กล้ามเนื้อโดยรอบเกร็งตึง การใช้ยาคลายกล้ามเนื้อจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ หรือถ้ามีอาการมากๆ บางรายเขาก็จะไปฉีดน้ำข้อเข่าเทียม ข้อที่ 3 รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยการผ่าตัดข้อเข่าเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนี่นิยมกันมาก เพราะเห็นผลการรักษาไว แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ โดยไม่เจ็บเข่าทรมานอีก ซึ่งหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแล้ว ผู้ป่วยจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่าง เพื่อให้ข้อเข่าเทียมได้ใช้งานได้ดี และมีอายุการใช้งานนานมากขึ้น เช่น เลี่ยงท่านั่ง เดินที่ต้องใช้ข้อเข่านานๆ ลดน้ำหนักตัว เลี่ยงการออกกำลังกายที่มีแรงกดทับหรือการกระโดดแรงๆทำไม่ได้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย พี่ปลาถึงอยากจะบอกว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่าเข่าเสื่อม เข่าอักเสบ หรือผู้ได้รับอุบัติเหตุที่หัวเข่าจากอุบัติเหตุหรือการเล่นกีฬา การรักษาข้อเข่าเสื่อมถือว่าสำคัญนะคะ เพราะหลายคนมีอาการปวดค่ะและปล่อยทิ้งไว้ทำให้พักผ่อนได้ไม่เต็มที่ทำกิจกรรมต่างๆก็ได้ไม่เต็มที่ ไปตรวจไปรักษาแต่เนิ่นๆค่ะ จะได้รักษาได้ตรงจุดและที่สำคัญเราก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการปวด อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ